ค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ วันนี้เรามาดูสวนยางของคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
หนูภัยผายชำนาญค่ะ
อ่า แล้วคุณพี่ล่ะคะ
อนันต์อเนกนวล
อ่า สองสามีภรรยาเนาะ
จ้า
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรพี่
บ้านโนนประเสริฐตำบลพระบาทนาสิงห์อำเภอรัตนวาปี
ตำบล
จังหวัดหนองคายค่ะ
วันนี้เรามาถึงหนองคายเนาะ ทราบข่าวว่าคุณพี่ทั้งสองเนี่ยมีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Mixnet Center เนาะ
จ้า
อ่า โดยใช้ Factor X Plus ฝาแดงนะ แล้วก็ Supermax X X ร้อย Plus ฝาขาว กับต้นยางของตนเอง
ค่ะ
นะ โดยการแนะนำของอาจารย์ออส น้องแอร์นะคะ อ่า มีโอกาสฉีดพ่นไปสักกี่ครั้งละ
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวยางต้นนี้เป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ยที่เราปลูก
ค่ะ พันพันหกร้อยค่ะ
พันหกร้อย อายุกี่ปีแล้วคะ
อายุยางก็ประมาณเข้าปีที่เจ็ดค่ะ เพราะว่าเราเราจะกรีดแต่
อืมอืม
ห้าปี
ห้าปี
ค่ะ
ห้าปีที่จากปีที่หกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อายุขนาดนี้แล้วนะ ฉีดพ่นไปแค่ครั้งเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก่อนฉีดเนี่ย ยางพาราของเรามันมีปัญหาอะไรคะ ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์มันเป็น
ก่อนก่อนก่อนกรีดนะคะ เพราะว่า
อืมอืมมันเป็นอย่างไรบ้าง
ก่อนก่อนที่เราจะฉีดเนี้ยมันมันจะหน้าแข็งค่ะ หน้าแข็ง
แข็งระดับไหนคะที่ว่า
แข็งระดับที่เราที่เราเคยกรีดประจำบางครั้งมันจะนิ่มนะคะ เพราะว่า
อืม
อืมอืม
ช่วงหลังมามันจะแข็งแข็งชนิดที่ว่า เอ๊ะบางครั้งเราบอกว่าแฟนฝนมีดไม่คมหรือเปล่า เพราะว่า
อืมอืม
แต่ก่อนนี้เราเราจะรับมีดครั้งเดียวใช่ไหมรับแล้วเราก็มากรีด
ใช่อืม
กรีดได้หลายตัว
จนเสร็จเสร็จเสร็จสวนนะทั้งสวน
เสร็จทั้งสวน อ๋อ
แต่แต่แต่ก่อนที่จะฉีดตัวนี้น่ะ
มันต้องรับอีก
ต้องต้องไปรับต้องหยุดพักแล้วก็ไปรับใหม่ เพราะว่าเราคิดว่ามีดมันไม่คมพอ
อืม ค่ะ แต่เมื่อเมื่อใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่า เมื่อใช้ไปแล้วก็รู้สึกว่ามันนิ่มขึ้น เพราะว่าแต่ก่อนเรากรีดมันจะเสียงดังควัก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 อะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อค่ะ
พอเรากรีดนี่รู้สึกว่ามันมันจะนิ่มขึ้นมา
เออเออเออ
แล้วก็
อืม
รู้สึกว่าจะกรีดเสร็จทั้งสวนเร็วขึ้น
อ๋อค่ะ
อ่า
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างน้ำยางมันเป็นยังไงบ้างพี่พี่
ก็ขาวดีครับ
ขาวขาวข้นเหรอคะเออปกติมันจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะใช้เนี่ยที่พี่ว่า
ครับ มัน
ก่อนที่ที่เราจะใช้นะคะ เพราะว่าปกติถ้าเรากรีด
อืมอืม
ถ้าเราถ้าเรากรีดเนี่ย ตอนเราจะมากรีดอีกซ้ำเนี่ยแต่เราต้องคว่ำโป๊ก่อนเพราะว่าเหมือนกับที่น้ำมัน
ค่ะน้ำยาง อืม
อืม
ขังอยู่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 ในหน้ายางอยู่แล้ว เราต้องคว่ำใหม่เหมือนที่น้ำมันลงไป
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
แล้วเราจึงกรีดลง แต่เดี๋ยวนี้นี่รู้สึกว่าจะลงมาเนี่ยหน้ายางจะแห้งอยู่เหมือนเหมือนไม่มีน้ำอยู่ข้างในแล้วค่ะ
อืมมันไม่มีน้ำอยู่
แสดงว่ามันเข้มข้นขึ้นอย่างนี้
อืมค่ะ
ค่ะมัน
นะครับ
มันเข้มข้นขึ้น
เข้มข้นขึ้นค่ะ
อ๋อแล้วการฉีดพ่นผลิตภัณฑ์พี่ทำยังไง
อืม
เดี๋ยวลองสาธิตสิคะ ช้าๆเลย
ก็ฉีดรอบรอบโคนต้นนะคะ ฉีดฉีดฉีดรอบรอบลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้
อ่ารอบก่อนอ่า
รอบโคนต้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็รอบมารอบโคนต้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วก็เดินไปต้นต่อไปค่ะ
ค่ะ อ๋อ โดยใช้ถังนี้เหรอคะ
ใช้ถังนี้ค่ะ
อ๋อ โดยการผสม อ่า เอามาอย่างเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่บอก
เราเราจะเอาขวดนี้นะคะ
อ่าผสมค่ะ
อย่าอย่าขวดนี้อย่าไอผสมลงในขวดโค้ก
ก็อ่าโคดโคกหนึ่งขวดอ่า
ขวดโค้ก จะประมาณลิตรหนึ่งนะคะหนึ่งขวดก็ต่อหนึ่งขวดโค้กค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะอันนี้ก็หนึ่งขวด
ค่ะ แล้วก็เรามาเอามาอย่างละร้อยซีซีมาลง
เอามา
มาลงถังตัวนี้
ถังที่เรา ฉีดพ่นประมาณยี่สิบซีซีค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วเปลืองไหมพี่
ก็ไม่เปลืองนะคะ เพราะเพราะว่าเราฉีดในต้นหนึ่งถังหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยต้นอยู่
โอ้
ร้อยต้น
ถังนี้กี่ลิตรคะ
ยี่สิบลิตรค่ะ
ยี่สิบลิตรได้ต้องหนึ่งร้อยต้นไม่เปลืองเลยเนาะ
ค่ะ ไม่เปลืองค่ะ
ก็
แล้วน้ำยางก็เพิ่มเพิ่มขึ้นไหมคะน้ำยาง
เออน้องแอร์มีอะไรจะเสริมไหม
แล้วน้ำยางเพิ่มขึ้นไหมคะน้ำยาง
ก็รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นนะคะ
การฉีด
เพราะแต่ก่อนนี้กรีด
อืมอืมอืม
อื
ค่ะ
ม
ยางยางเราก็บอกว่า ถ้าปกติก็บอกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ แต่
ค่ะ
เราก็ รู้สึกว่ามันมันยางนี้จะเพิ่มขึ้นอยู่เพราะว่าเราเพิ่งฉีด
ค่ะ
อืม
ครั้งเดียวก็ยังยังสงสัย
ครั้งเดียวเนาะ
ยัง
อยู่ยัง
ยัง
ยัง
ไม่ไม่แน่ใจ
สงสัยแล้วพอ
ยัง
ค่ะ
สงสัยแล้วทำไง
สงสัย
ค่ะ
ต่อ
ก็ซื้อมาอีกมาสั่งเพิ่มมา
สั่งเพิ่มอ่าสั่งเพิ่มอีก
<laughs> สั่งเพิ่ม
มาใช้
ค่ะ
มาอีก
ดูอีกค่ะ
สั่งเพิ่มอีกลองดู
ลองดูเนาะค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ลองดู
เราก็จะติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อ่าก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ